สวัสดีค่ะ แฟนๆแห่จิ้น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เผยโมเมนต์กับนักร้องรุ่นน้อง ถูกจับตามองความรักครั้งใหม่อย่างหนักสำหรับบิ๊กธิติวุฒิวารุณ หรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังจากที่กลายเป็นหนุ่มโสดพ่อลูกสอง ก็มีสาวๆมาต่อคิวเพียบ ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวขอโฟกัสที่หน้าที่การงานก่อน เพราะอยากสร้างเนื้อสร้างตัว แถมช่วงนี้ฮอตและปังมากเลยทีเดียว มีงานติดต่อมาแบบรัวๆ เรียกว่าตั้งแต่กลายเป็นหนุ่มโสดปังไม่ไหวแล้ว ล่าสุดทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับฟินหนักมาก เมื่อหนุ่มบิ๊กได้แชร์คลิปน่ารักๆของเจ้าตัวกับนักร้องรุ่นน้องอย่างน้ำทิพย์กุสุมา น่ารักไม่ไหว พร้อมแคปชั่นว่า บังเอิญเจอสาวนักเรียน บอสเลยตะโกนเรียก และโพสต์บอกว่าน้ำทิพย์กุสุมา ตื่นแล้วกะโทรหาอ้ายแน่ล่าทำเอาแฟนๆพากันเชียร์ยกใหญ่ขึ้นแท่นคู่จิ้นคู่ใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ